ขอแสดงความยินดีกับคุณฌอนได้รับรางวัลที่สอง เป็นรางวัลที่ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมองหารูปของคุณฌอนกัน นี่รูปของคุณฌอน โลกเป็นสีเทา มีอวกาศด้วย เป็นการแข่งวาดรูปนะ และนี่คือเวทีวันวิทยาศาสตร์ คุณฌอนได้ระบายสีวันวิทยาศาสตร์ จนได้ที่สอง นี่เห็นคุณฌอนไหม เสื้อสี สีเหลือง และนี่คือเวทีได้รับรางวัลที่สองกับท่านรองเนาะ เป็นเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ตอนนี้เราอยู่ในเวทีพร้อมกับเพื่อนสุดรักของเขานะ เราอยู่บนเวทีและเราก็ได้รางวัลมาเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าที่พูดว่ารางวัลซ้ำๆนี้ เพราะว่ารางวัลมันยิ่งใหญ่มากเลยสิ และนี่คือวันวิทยาศาสตร์เขาทำความตื่นเต้นขึ้นมา ลูกโป่งลอยได้หมุนได้เองแบบไม่ต้องจับนะ เป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่มาก เขาอาจจะทำเชือกหรือเปล่า ทำเชือกหรือเปล่า และเขาเป่าลมจนมันขึ้นสูงได้ และนี่คือวัน และนี่คือการแสดงวิทยาศาสตร์ ชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยนะครับ นี่เลย เต้น เต้นสวยไหมล่ะ และนี่คือ เขาจะบอกว่า สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลม อันไหนแข็งแรงมากกว่ากัน สามเหลี่ยมมาแล้วครับ นี่ เอ้ยไม่ใช่ นี่คือวงกลมนะครับ วางหนังสือลงไปหนึ่งอัน จะเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน นั่นแน่ไม่ล้มซะด้วย และวางหนังสือไปสองอัน ก็ยังไม่ล้มซะด้วย และพอวางหนังสือ ไปสามอัน จะล้มไหมมาดูกัน <laughs> จะวางแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม วาง
สามเล่ม
สามเล่มแล้วตอนนี้ ดูสิ เล่มที่สี่ จะได้ไหม มาดูกัน เด็กตื่นเต้นกันหมดเลยดูสิ นี่ เล่มที่สี่ ไม่ทบสะเทือน และเล่มที่ห้าก็ไม่สะทบสะเทือน แค่นี้แหละ